ส่วนบุคคลนะครับ
เพราะงวดไหนที่มารวม2ลูกงวด2ลูกรวมกันบางทีคนก็ตีความไม่ค่อยถูก นะแต่ให้ดูที่ทอฝันตีความอย่าไปตีความเอง
ใช่ดูที่ทอฝันตีความครับ
แล้วก็ดูนะว่าเลขอะไรน่าซื้ออ่ะรับสายต่อนะ
รับสายต่อครับผม โทรเข้ามาเลยครับ 084 2มือจับเลยนั้นอ้วนถูกหวยเลยแล้วถูกเยอะด้วยนะครับ อย่าลืมครับใครฝันหนึ่งขี้นะหรืออุจจาระจับไปได้เลยต่อมาคุณถูกหวยแน่นอนมีโชคมีลาภแน่นอน
แต่ว่าถ้าเกิดทอฝันเคยฝันนะแล้วหลายครั้งด้วยเคยฝันเห็นขี้แต่ไม่ได้จับแล้วน้ำละฉีดไล่ล้างอ่ะงวดนั้นอ่ะคิดว่าจะซื้อเลขแล้วลืมแล้วก็ไม่ได้ซื้อเขียนแล้วก็ลบเขียนไว้ก็ลบก็เท่ากับว่าเหมือนเราเห็นขี้แต่ไม่จับคือเอาน้ำไปล้างเอาน้ำไปล้างหรือกดชักโครกลงอ่ะคือเท่ากับว่าโชคลาภที่เห็นมันจะหายไปกับตาเท่ากับว่าฝันเห็นขี้อย่าเอาน้ำล้างต้องบังคับฝันตัวเองให้ได้ว่าไม่ต้องเอาน้ำล้างไม่ต้องกดชักโครกให้เอามือไปจับล้วงขึ้นมากินได้เลย
อ๋ อ
นะบังคับฝันมันจะมีโชค
<laughs> ไม่ต้องกินก็ได้ไม่ต้องกินก็ได้จับไปเฉย
เพราะจริงๆนะทุกครั้งที่แบบเห็นขี้หรือเห็นฉี่หรือเห็นอะไรอ่ะหรือเห็นเลือดอ่ะแล้วในความฝันทอฝันรังเกียจอ่ะไม่อยากเข้าใกล้เดินหนีอย่างเงี้ยเอาน้ำไปฉีดไล่หรืออะไรเงี้ยคือโชคจะหายแล้วคือแล้ววันนั้นก็โชคลาภหลุดจริงๆด้วย หลุดก็คือเห็นกับตาเห็นเลขอยู่กับตาแต่ไม่ซื้ออะไรประมาณเนี้ยนะถ้าบังคับความฝันได้ก็บังคับนะคะ
ครับ <laughs> เอาละครับผม รับสายดูดวงต่อนะครับผม
ใช่หรือจะ
ตรงๆนะครับและข้าพเจ้าก็ถูกทั้งลอตเตอรี่นะครับ ทั้งรางวัลที่4รางวัล เลขหน้านะครับเลขหน้าก็เหมาทั้ง2รางวัลเลย2เลขหน้าเลยแล้วก็ รางวัลที่4ก็ถูกนะครับและสิ่งที่สำคัญผมฟังคุณทอฝันว่าเขา วิเคราะห์เลขอะไรนะครับแล้วเราก็ไปตามซะนะครับไปตามซะแล้วก็มีโชคมีลาภง่ายๆนะครับอย่าลืมนะครับทำกันบ้านด้วยการดูคลิปในวันที่ 26 มกราคมนี้นะครับจะ ตีความให้ จบเลยให้ชัดเจนเลยนะครับผม
พร้อมแล้วค่ะ เขียนใบแรกเขียนใบเดียวพอเดี๋ยวเขาจะบอกใบนี้เห็นใบนี้ไม่เห็น
ครับ
นะก็ให้อยู่ในใบเดียวเป็นเลขโค้งแรกนะคะ
ครับผม นะครับแชร์ไปเลยนะครับคุณทอฝันก็จะบอกเลขโค้งแรกนะครับ
ก่อนหมุนปิงปองนะ
ครับผม
ยังไม่ได้หมุนปิงปองนะคะ
ใช่แล้วนะครับ
เดี๋ยวถ้าเลขมันเยอะไปเดี๋ยวเลขจากปิงปองของน้องมาจับคู่แล้วก็ตัดเอา
ครับ
นะอ่ะทอฝันเราต้องเขียนก่อนว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่
ครับ
เขียนนะ วันที่
ครับ
เท่าไหร่คะ
วันนี้วันที่เท่าไหร่ครับ23นะครับ
ฮะ
23
23 มกรานะ
ครับ
จะโชว์แล้วนะคะพี่เดย์โชว์ลอตเตอรี่เหรอซื้อมาแล้วเหรอ
เปล่า ซื้อเมื่อก่อนล่วงหน้าตกใจที่คุณทอฝันเขียน แล้วเดี๋ยวจะบอกให้ผมซื้ออะไรครับ
อ่ะ มันเด่น3เด่น8นะคะเพราะฉะนั้นอ่ะเพชรกล้าถือค่ะ
ครับเพชรกล้าถือเลย
เพชรกล้าถือก็จะไกลไปอ่ะเดี๋ยวโชว์ตรงนี้ก่อน
ครับ
ดิฉันก็เลยแยกข้างบนเป็น3ข้างล่างเป็น8นะคะงวดนี้ฉันไม่ชอบ0ก็เลยไม่เขียน30กับ 80มีความรู้สึกว่ามันไม่น่ามาเลข0นะ
อืม อืม
แต่ก็ไม่แน่ใครจะการ30กับ80ก็ได้แต่ว่าดิฉันบอกเลยว่าเด่น8กับเด่น3จริงๆเพราะเป็นงวดที่38 1กุมภาพันธ์งวดที่ 38นะฮะงวดที่38แป๊บนึงนะ
ครับ
เขียนเลขงวดก่อน
ครับ
งวดที่38 1กพนะคะ 64
ครับ ครับ
อ่ะแคปใหม่
อ่ะ
<coughs> มาไม่มาไม่รู้นะคะ
ครับ
อันนี้เป็นการที่วิเคราะห์จากยานอะไรของทอฝัน
อืม
แล้วถ้าเกิดมันเยอะไปก็ดูเฉพาะตัวที่วงเลข3ดิฉันเขียน32 33 35 36 39แล้วก็38แต่วงเฉพาะ32แล้วก็35
ครับ
36 39แล้วก็
ครับ
38ตามเลขงวดเลยแล้วก็เลข1เลข8นะฮะดิฉันก็เขียน81 83 85 82ไม่เขียนนานๆมาที84ไม่เขียนนานๆมาที
อืม
86 89และ87แต่ดิฉันเลือกที่จะวง3ตัวพอวง 81 85และ 87 86 89ก็ชอบแต่แบบ
ครับ ครับ
แล้วแต่ละกันแล้วก็กัน88เผื่อมันเบอร์เบิล
ครับ อืม
นะคะแล้วแต่นะ กัน88อาจจะออกในวงกลมหรือนอกวงกลมก็ได้ไม่รู้
อืม
นะคะ
แต่ผมสังเกตว่า38และ83เนี่ย
มันมีเหมือนกัน2 อันไง่
ใช
นะคะ
เหมือนแบบเฮ้ยเหมือนมั่นใจอืม
38มันตามเลขงวดเลยแต่นานๆจะมาทีนะตามเลขงวดอ่ะนะคะดูปิงปองอีกทีนึงแคปนะคะแคปเชื่อหน้าจอนะ
อืม ครับ แคปไว้นะฮะ
เราจะบอกว่าทอฝันไม่ได้เขียนอีกดูข้างบนด้วยนะคะว่าเขียนวันที่22 23มกราคมดูข้างบนตรงคลิปนี้ก็ได้นะตรงหัวคลิปนี้ก็ได้นะคะ เขียนไว้แล้วนะโค้งแรกวันที่1กุมภาพันธ์2563เพจพิก้าเด็กชายนำโชคเพจแท้นะคะ
ครับ ครับ
อ่ะมีหน้าทอฝันด้วยอ่ะ
อ่า
แท้พอหรือยังคะเพจนี้
อืม
แท้พอหรือยังคะอ่ะหน้าน้องเพชรกล้าด้วยอ่ะ เผื่อเพจปลอมใช้ในการทำมาหากิน นะเราต้องสนับสนุน เราไป support เพจปลอมอ่ะเอาไหลพี่เดย์ออกไปนิดนึงเดี๋ยวเพจปลอมเขา cap ไม่ถนัด
<laughs>
เพจปลอมเขาจ้องจะ cap อยู่เอาไปลงนะเราต้องช่วยเพจปลอมทำมาหากินนิดนึงเพราะว่าเราเหนื่อยมากเราแบบปักเป็ดปักแฉะแล้วก็ในการคิดในการทำในการหมุดปิงปองน้องในการสวดมนต์ภาวนาให้น้องในการทำบุญให้น้อง
อ่า อืม
นั้นเราเหนื่อยมากเลยเราจะได้ให้โอกาสพวกเขาทำงานง่ายๆไม่ต้องเหนื่อยอะไรมากเพราะเราเหนื่อยแทนให้แล้ว
อืม
นะเนี่ยพวกเพจปลอมจะได้สบายๆไม่ต้องลงทุนอะไรเลยสักบาทโปรดิวเซอร์ก็ไม่ต้องจ้างตากล้องก็ไม่ต้องจ้าง
อืม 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 ใช่
นะตังค์ฉันหมดเลยตังค์ฉันหมดเลย
<laughs> เดี๋ยวไม่เห็นเดี๋ยวไม่เห็นเออ
ไม่ตังค์ฉันหมดเลยทุกบาททุกสตางค์พวกเพจปลอมจะได้ถือโอกาสชุบมือเปิบ
เออ เออ
ใช่ไหมทำนาบนหลังคน
เออ
นะอันนี้ชมใช่ไหม
อันนี้ไม่ได้ด่าใช่ไหมครับพระมหาเทวีเจ้า
ไม่ได้ด่า ไม่ได้ด่าค่ะ
โอ้
พวกนี้มันเยอะไม่รู้จะด่ามันทำไมคือเราต้องทำใจเราเปิดเพจมาจะ2
เออ อ่า
ปีแล้วพี่เดย์
ใช่
แล้วด่าไปก็เท่านั้นเอากวาดล้างไม่หมด
อืม
เราเลยบอกว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเราเหนื่อยเราจ้างโปรดิวเซอร์เราจ้างกล้องเราจ้างอะไรมาไลฟ์สดเดือนละเป็นครึ่งแสน
อืม ครับ
นะใช่ไหมฮะไม่ถึง
อ่ะช่างภาพนี่จากฮอลลีวูดเดือนละ 250,000เออ
สิ ใช่ นะคะในการทำไลฟ์สดในการวิเคราะห์ในการหมุนปิงปอง
เออ
เราไม่ได้ทำคลิปฟรีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเหนื่อยแล้วก็พวกคุณก็เอาคลิปไปใช้กันฟรีๆ
อ่า อืม
นะฮะพวกคุณไม่ต้องลงทุนสักบาท
นะครับ อืมบอกที่มานิดนึงว่ามาจากที่ไหนนะครับ
นะฮะ ไหนๆคุณก็ใช้ฟรีๆแล้ว
อืม
คุณไม่ต้องลงทุนจ้างอะไรเลยคุณเอาคลิปของทอฝันคลิปของเพชรก้าคลิปจากเพจไปใช้โหลดดูดเอาไม่ว่าจะลงทาง
อ่า
TikTok ก็ระบาดแล้วตอนนี้
อ่า
ตัดมาสั้นๆทาง TikTok มาสั้นๆนะตัดโอ้ยลง
อื ม ครับ
YouTube ลงนู่นนี่นั่นนะเพราะฉะนั้นอ้างอิงเพจ
ครับ
<coughs> นะฮะ นะคะไม่ได้นะคะ
อืม
นะแต่ไม่รู้จะห้ามยังไง
ครับ
ก็เลยสนับสนุนเลยแล้วกันเนาะ
อืม
แต่ยังไงก็ขอบคุณมากในที่แชร์ไปเพจปลอมทั้งหลาย ดิฉันกับพี่เดชและน้องเพชรก้าก็มองว่าเป็นการช่วยโปรโมท นะแต่ในการที่ เบิ้ลหรอก
อืม
นะฮะแต่จริงๆอาจจะเบิ้ลก็ได้เพราะว่ามันไม่ได้เบิ้ลมาหลายงวดแล้ว
อืม
ไม่ได้เบิ้ลหลายงวดแล้วอาจจะเบิ้ลแล้วแต่มันมองได้หลายอย่าง
อย่าเบิ้ลเลย
แต่เบิ้ลก็เล่นง่ายนะ ไม่ต้องกลับไง
อืม
แล้วแต่นะคะก็มีข้างบน33ข้างล่าง88แล้วแต่ เนาะมี33กับ88นะคะ
ใช่แล้วนะครับ
ทำยังไงต่อดีเวลาเหลือ10 นาที
ครับ
<coughs> จันหนวดเขี้ยวใช่ไหมคะที่บอกคุณเนี่ยคุณจะทำเรื่องบางระจันใช่ไหมคะ
แต่ผมเป็นคนเชื่อเรื่องเหล่านี้
ไม่ใช่ใช่ไหม
และผมไม่เคยลบหลู่เรื่องของวิญญาณหรือสิ่งที่มองไม่เห็นผมตรงกันข้ามผมกลับศรัทธาแล้วก็ให้เกียรติสิ่งเหล่านี้ด้วยซ้ำ คนลุก
เฮ้ยอย่าลืมเอาคนนี้ไปเล่นนะเขาเป็นอดีตชาติเป็นเมียชาละวันนะคนเนี้ย
ใคร โอ้ยไร้สาระนะ
เอาโกโก้มาเล่นด้วยนะ
อันนั้นเป็นแค่ เขียน
เขาเป็นเมียชาละวันนะอ๋อเหรอ
โอ้ยไร้สาระอันนั้นเขาเป็นแค่ละครที่เขาเขียนขึ้นมา
นี่อันนี้ดีมากเลยถ่ายรูปไปต้องถ่ายนี่ดีใจเฉลิมฉลองโอ้ยดีใจกับพี่เดย์ด้วยแล้วอย่าลืมร่วมสร้างเทวาลัยกับน้องเพชรก้าเด็กชายนำโชคด้วยนะคะ เลขที่บัญชีขึ้นมาเลยค่ะ เดี๋ยวมันค้างอีกไหมคะเนี่ย เลขบัญชีของธนาคารกสิกรไทยสาขาฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะเลขที่บัญชี 0653381204 0653381204 นะคะทุกบาททุกสตางค์ร่วมสร้างเทวาลัยกับน้องเพชรก้านะคะตามกำลังทรัพย์นะคะชื่อบัญชีเป็นบจก.จุดเพชรก้าเด็กชายนำโชคเท่านั้นอย่าแอบอ้าง
ครับผม
เขาเรียกว่าอะไรนะ เพจปลอมอย่าแอบอ้างไปโอนเข้าบัญชีตัวเองนะคะ ถ้าเป็นชื่อบัญชีนายนางนางสาวนี่โดนมิจฉาชีพแอบอ้าง 100% แล้วระวังด้วยนะคะ
อืมอืม
นะโอนจะได้ถึงน้องเพชรกล้าทุกบาททุกสตางค์นะคะสร้างเวลาอยู่สวยๆแหละนะตอนนี้ยังไม่เสร็จเลยนะประมาณ 60-70% เองนะคะ
ได้ครับก็และสำหรับนะครับทุกท่านนะครับที่ติดตามชมนะครับไลฟ์สดนี้นะครับเราก็จะมาเจอกันนะครับในทุกๆวันเสาร์เวลาประมาณ 4:45 นะครับถึง 6 โมงเย็นแบบนี้และครั้งหน้านะครับวันที่ 30 นะครับจะเป็นโค้งสุดท้ายแล้ว
ใช
ว่าจะมาเคาะเลขแล้วนะว่าเป็นเลขอะไรนะครับสำหรับงวดวันที่
่
1 กุมภาพันธ์นี้
ใช่แล้ว
นะครับติดตามเจอกันนะครับอีกครั้งหนึ่งในวันเสาร์หน้านะครับและสำหรับวันเสาร์นี้สำหรับเทปวันนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนขอทุกท่านโชคดีนะครับร่ำรวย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 สวัสดีครับ
รวยรวยรวย สวัสดีค่ะ